2
สวัสดีค่ะ พบกับอาจีและช่องอาจี New Car Family ค่ะ วันนี้ค่ะเราอยู่กับชุดแต่งคาโต้ค่ะ แล้วก็อยู่กับกระบะยกสูงค่ะ จาก Isuzu Highlander นั่นเองค่ะ ในตัวชุดแต่งคาโต้ค่ะ วันนี้ค่ะ เป็นในชุดที่มีทั้งหมด 15 ชิ้นนั่นเอง เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมกันค่ะ นอกจากจะพาทุกท่านไปรับชมกันแล้วค่ะ ใครที่รับชมผ่านทางช่องอาจี New Car Family ค่ะ ราคาชุดแต่งกับทางคาโต้ค่ะ จากราคา 22,000 บาทค่ะลดเหลือเพียง 18,900 บาทค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมกันเลยค่ะ ชุดแต่งชุดนี้ค่ะ ใส่รถยกสูงแบบนี้ถือว่าหล่อและเท่ทำให้ตัวรถดูใหญ่แล้วก็ดูกว้างขึ้นนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะบริเวณด้านหน้าตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นตัวครอบด้านบนค่ะ มีพร้อมกับตัวฟอนต์ค่ะจาก Employer เป็นตัวฟอนต์สัญลักษณ์ของทางคาโต้นั่นเองค่ะ ในชื่อรุ่นนี้เลยนี่ทางฝั่งด้านล่างค่ะ กับตัวกระจังด้านหน้านะ ตัวนี้ก็จะมีการ ตกแต่งลูกเล่นค่ะ โดยการใช้สีแดงเข้ามาด้วยเพิ่มความดุให้กับตัวกระจังด้านหน้าที่เป็นตัววิง ที่เป็นชิ้นใหญ่ ๆ แบบนี้เข้ากันด้วย แล้วก็ไฮไลท์ของทางชุดแต่งชิ้นนี้เลย ชุดแต่งใหญ่ ๆ ค่ะ ที่เป็นตัวกันชนด้านหน้าค่ะ นี่ไม่ว่าจะเป็นชิ้นนี้ค่ะที่อยู่ติดกับไฟหน้านั่นเอง แล้วก็ยังมีการเล่นสีค่ะ ในตัวสีเนี่ยจะเป็นใช้งานทั้งหมด 2 สีนะ สีที่ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็ใส่ลูกเล่นของตัวสีดำเข้ามาค่ะ ด้านบนตรงนี้เห็นอย่างเงี้ยมันเป็นออกสีเทาๆเนาะหรือว่าออกสีทองๆนั่นเอง แต่ด้วยความที่เขาเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันทำให้ตัวรถอะดูใหญ่ดูกว้างอย่างที่อาจิบอกเลย ใครที่อยากได้ชุดแต่งชุดนี้นะ มี 15 ชิ้นแต่หล่อมากๆเลยค่ะ กับตัว Kato Accessory สเกิร์ตด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นปีกชายค่ะ สีดำเหมือนกัน เป็นชิ้นเดียวกันกับตัวกันชนด้านหน้าขนาดใหญ่เลย ไปต่อกันที่ด้านข้างด้วย เพราะว่าชิ้นนี้ ในชุดนี้เขามีซุ้มล้อหรือคิ้วล้อมาให้เลือกด้วยนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ บริเวณด้านข้างตรงนี้ นี่ ตรงนี้เลย ก็มันก็จะมีการใช้ชิ้นงานเนาะระหว่างตัวกันชนด้านหน้ากับตัวซุ้มล้อเข้ามา แต่เดี๋ยวก่อนใครที่อยากได้ซุ้มล้อที่ต้องการเพิ่มออฟเซ็ตยางเข้ามาอีก ก็จะมีอีกหนึ่งชิ้นให้เลือกเหมือนกันค่ะ กับชิ้นนี้ นี่ แล้วก็ปิด ไปนิดนึง ปิด ด้านนี้ค่ะ มันก็จะเป็น อึ๊บ แบบนี้ นี่ ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามได้เลย นี่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ก็จะเป็นตัวคิ้วล้อหรือว่าซุ้มล้อให้เราได้เลือกนั่นเอง ตัวยางที่เป็นตัวอย่างในคลิปวันนี้ก็จะเป็น 265/60 R18 ค่ะ ล้อแม็กที่มีสัญลักษณ์สีแดงแบบนี้ด้วย มาต่อกันที่ทางฝั่งของด้านข้างกันบ้างค่ะนี่ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีตัว แก้มข้างนะ รอบนี้เขียนเป็นคาโต้มาเลย มีตัวฟอนต์ด้วยของทางคาโต้ แล้วก็มีสีดำสีเดียวกันกับตัวรถแล้วก็สีดำด้วย โอ้ ให้มาสวยเลยนะ เข้ากับตัวรถแล้วก็มีสัญลักษณ์ ทางฝั่งด้านบนค่ะ กระจกมองข้างค่ะ มีตัวครอบนะของกระจกมองข้างให้ด้วยกับทางคาโต้เหมือนกัน อันก็จะมีการเล่นใส่เล่นลูกลาย หรืออยากจะได้เป็นสีทึบสีดำก็บอกได้เหมือนกันค่ะ มาต่อกันเรื่อยๆเลยค่ะ ทางฝั่งด้านข้าง ตัวรถตรงนี้มันมีบันไดสูงใช่ไหมสปอยเลอร์ด้านหลัง สปอยเลอร์ด้านหลังก็จะเป็นสีดำชิ้นใหญ่ๆเหมือนกัน อีกหนึ่งชิ้นในชุดกับชุดแต่งคาโต้ชุดนี้ค่ะ ให้มาแบบเต็มแล้วก็ใหญ่ด้วย นอกจากคิ้วซุ้มล้อด้านหน้าแล้วที่มีมาให้ก็มีมาให้ด้านหลังด้วยเหมือนกัน ก็จะเป็นคิ้วล้อขนาดใหญ่ค่ะ เพื่อให้เข้ากับตัวยางออฟเซ็ตยางที่ยื่นออกมาแบบนี้นะ ตัวยางด้านหลังเนี่ยคือเราจะมองและสังเกตเห็นเลยว่าตัวยางออฟเซ็ตอ่ะมันยื่นออกมาจริงๆจากตัวรถ แล้วก็สเปคยางค่ะ 265/60 R18 กับล้อแม็กสีดำแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นของตัวกระบะยกสูงนะ ด้านหลังมีอะไรตกแต่งเพิ่มเติมไหม ตรงทางฝั่งด้านหลังตรงนี้ก็ เป็นการแต่งแบบความชอบของเราเข้าไปนั่นเองค่ะ เพื่อให้เข้ากับชุดแต่งของตัวทางคาโต้ค่ะ ใครที่สนใจค่ะ ชุดแต่งชุดนี้ค่ะ ราคาจากปกตินะอยู่ที่ 22,000 บาทค่ะ ลดเหลือเพียง 18,900 บาท ผ่านทางช่องอจินิวคาร์แฟมิลี่ค่ะ แล้วก็นี่เลย ชุดแต่งในรุ่นนี้ค่ะ ใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สอบถามเข้าไปได้ที่คาโต้ค่ะ แล้วก็จะมีไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ค่ะ Facebook Line ค่ะ หรือว่าแม้กระทั่ง YouTube ค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดกับทางแอดมินได้เลย เดี๋ยวอาจิทิ้งไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะคะ มีให้เลือกหลากหลายรุ่น หลากหลายยี่ห้อเลย แล้วก็ในรุ่นที่จัดจำหน่ายในตัวกระบะยกสูงแบบนี้ก็ต้องเป็นรุ่นนี้ค่ะ 15 ชิ้นจากทางคาโต้ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ คลิปนี้สนับสนุนโดยชุดแต่งจากทางคาโต้ที่จัดจำหน่ายค่ะ ทั่วอาเซียนเลย แล้วก็ที่สำคัญเลยชุดแต่งคาโต้ใน Isuzu เนี่ยขายดีเป็นอันดับหนึ่งด้วย ใครที่กำลังมองหาชุดแต่งแบบนี้ก็สอบถามได้ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจินิวคาร์แฟมิลี่กันด้วยนะคะ อยากจะให้รีวิวชุดแต่งแบบนี้ก็สามารถติดต่อคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ช่องอาจินิวคาร์แฟมิลี่ได้เลยค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ